ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official จ้า วันนี้เรามีกินเลี้ยงเป็นปีแรกของหนูที่มีประสบการณ์การกินเลี้ยงปิดวงกับพี่น้อง <laughs> ปกติไม่เคยเคสไม่เคยกินไม่เคยพอ
บ่เคยพ้อจักเทื่อครั้งแรก ในชีวิตป๋อมแป๋มที่เป็นหมอลำมาสิได้กินเลี้ยง
เยอะมาก
หลังปิดวงเสร็จกับพี่น้อง
เมน
ก็บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดดอกแต่ก็ออกมาแต่บ่ายสอง
เมน ไม่เคยตื่นเต้นแต่ว่าออกมาตั้งแต่บ่ายสอง
<laughs> เพิ่นนัด 6 โมงกับพี่น้อง
อันนี้นะคะก็เป็นโต๊ะลงทะเบียนนะคะมี แม่เอแล้วก็แม่ไก่สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นจุดลงทะเบียนจะมีคุณครูที่สวยของเราอยู่
เอาแจกอะไร ทักมาโลด เมื่อคืนได้มาอะไรหลายอ่ะวันผิดอ่ะ
บิ๊กซีโลตัสเซเว่นมาหาแม่ลูกกันแล้ว
โอ้โห
มีคนมาให้
แม่มันมาครั้งเนี้ยห
ค่าข้าวแล้ว
นูจือมันไม่ได้เลยมันตัวใหญ่
ขอบคุณ สำหรับค่ากาแฟนะคะ
ตัวใหญ่ไหม
เอาราคากาแฟค่ะ2 ถุงค่ะ
เอาตังค์มาเลยค่ะตังค์ออกมาเลยค่ะ มาใส่กล่อง
มันมีเงินจักบาทเลย
อ้าวผู้ใดไม่ใส่กล่องรางวัลเงินบ่ออกนะ
นี่ไงมาแล้วหนึ่งแล้ว
มาแล้ว
เอ้าคือตัวใหญ่
มาแล้ว
อันนี้
แท้จำบ่ได้
ใหญ่ป่ะ
แม่อันนี้จริงจังนะ
เลยแหม
อุ้ย
ใหญ่ป่ะนี่ นี่มาเร็วเร็วเร็วลูก
ใส่อะไร
ให้แดน
อ๋ออันนี้ให้เดนเอาใส่
ไอ้แดนเซอร์เอาเก็บไว้ก่อน
เอาใส่
โอ้
พี่
คิดเนี่ยไว้เนี่ย
นี่แดนสี่ตัวกูดิ
เรียนอุ้งอิงอยู่กับ
เอาเก็บตังค์มา
ฉัน 2,000 20,000
เออเก็บไว้เก็บไว้แต่คืนนี้แหละ
อ๋อ20,000
เรานะคะ
ใช่ครับ เพราะว่า อัน
แยกไว้เดี๋ยววันนั้น
เราจะฝากไว้กับแม่ไก่
นี่นี่นะ
จะเก็บไว้แต่เก็บไว้
แดนอยู่กับแม่20,000
คืนนี้แหละ
อ่ะตัดแบ่งครึ่งเลยให้เขามา
บอมันตรงนี้ยัง
ตัดครึ่งบ่
น้ำหามีเมื่อเนี่ยไอ้ พ่ออุ้งอิงก็น้ำหามีปอบ่เห็น
นี่แบงค์ร้อยมีอยู่นี่กี่บาท
นี่เหรอ
ตอนที่ก็คือครับเจ้าตอนเขายังไม่เช้าพอดี
ไม่มีแบงค์
ก็เลยเอื้อนไปครับ
พวกคนสดด้วยสิ
ดามลูกมาเร็วลูก บิ๊กซี
ถ้าขอ ฝากให้ด้วยนะคะคุณแม่
อันนี้อะไรให้ใคร
สมทบแดนค่ะ
สมทบแดนเซอร์เก็บไว้
ขอบคุณครับ
อันนี้ ลงทะเบียนอะไรคะนี่
เดี๋ยวค่อยลงค่ะ
หนูขอลงก่อนเพื่อนได้ไหมคะหนูมาถึงก่อนเพื่อน
ลงเสีย3,500ค่ะลงคนแรก สโลแกน แต่ถ้าเกิดหอม
โซแก
พี่ทีเอาตังค์มาให้ยืมหน่อยสักสอง
ถ้าเกิดว่าหอมแก้มครูเอลงฟรี
ไม่ต้องหอม ไม่ต้องลง
<laughs> เอาหอมก่อนเลยจุ๊บก่อน
ไม่ต้องหอมไม่ต้องลงหนี
ตัดออกไป1รางวัล
เออเอาหมอลำผู้ชมผู้ชายมาหอมนี่
แม่ทำไมมันเหลือตัวเดียว
มีทอง
นู้นไงนู้นไงมันนั่นไง
1 บาท 10รางวัล
นั่นไง
ทอง1 บาท10 รางวัล
มันวิ่งเล่นอยู่นะ
จริงจัง
น้องปากกา
แม่วันนี้มีอะไรบ้างเราแจ้งไปเลย
ก็
วันนี้มีทอง1บาท10 รางวัล
เอาปากกามายืม
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์10รางวัล
หืม
รถยนต์10รางวัล
แม่โกหกแล้ว
แต่ไม่ได้บอกไงว่าวันที่เท่าไหร่เราจะ
แต่ที่แน่ๆเลยชัวร์ๆเลย10รางวัลคนเก็บขยะโดมวันนี้จับขึ้นมาได้ชื่อใครปุ๊บเก็บขยะในโดมให้หมด
เลิ ศไอ้เขียน3 ชื่อได้ไหม
ไม่ใช่ว่าแม่เขียนให้หนู10 ชื่อนะปะแปะปะแปะปะแปะ
100 กว่าชื่อ
<laughs> แต่ชื่อคนอื่นออกใช่ไหม
เออ
เราเขียน
เอาชื่อป๋อมแป๋มก่อนเลย
อุ้ยจะได้ตื่นเต้นจะได้ไปฮ่องกงแล้วเตรียมชุดยังวันที่2เอาแบบแบ๊วๆเลยนะ
หนูไปถามพ่อการชัยแล้วหนูบอกว่าพ่อเราไม่มีกระเป๋าเดินทางเราจะอะไรเอากระสอบทะเล
ได้เลิศ
กระสอบ
จริงจังนะแม่พวกหนูยังไม่ซื้ออะไรเลยไม่รู้ว่าสิซื้ออหย่างแน่สุดแกจักสิใส่สุดหยัง
เลิศ
อ้าวก็ที่นี่ชุดสไตล์เหรอตัว
ชุดตามสไตล์แล้วก็วันที่สองน่ะวันที่สองก็คือเราบินวันแรกฟรีสไตล์เลยเราก็กินเราไปภัตตาคารอันนี้มันส่วนตัวเราวันที่สองเนี่ย
แม่หนูกินเป็ดไม่เป็นแล้วหนูกินอันอื่นได้ไหม
เอาคู่ห่อนเถอะเอ้า
มาม่าค่ะลูกใส่กระปุกใส่กระเป๋าไปเลย
พี่ลีอันนี้จริงๆหนูไม่กินเป็ดแต่
มีเป็ดมีห่าน
เอากาแฟกับอูเลี้ยงได้กินง่ายบ่เนาะจ้ะแม่
นี่
เอาเลยเลี้ยงนะ
แล้วก็
อันนี้จะเลี้ยง
จริงเหรอเอาตังค์มาคืนก่อน
เลี้ยงอะไรฉันจ่ายหมดละ
อาจจะเลี้ยงเลย
เอาเป็นลูกชิ้นดีกว่า
เออซื้อมาเลย1,000 นั่นแหละ
ลูกชิ้นฮอทดอก
ชื่อประเทพ
อุ้ยขี่แตกพอดี
ลูกชิ้นเพิ่มประเทศ
แล้ววันที่สองที่เราไปไอ้นี่ไหมไป
ลูกชิ้นเก่า
ฮอทดอก
ดิสนีย์แลนด์เธอต้องแต่งตัวเป็นพวกการ์ตูนแต่งตัวพวกมิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักแต่งตัวแบ๊วๆเอาชุดหมอลำไปใส่ลุยเดินเลิศ
เกาฮอทดอก
<laughs> หยอก
การ์ตูนอะไรล่ะแม่หนูจะได้แต่งเหมือนเป็ดเพราะหนูเหมือนเป็ดที่สุดแล้วอยู่ในดิสนีย์แลนด์น่ะ
เอาเหรอ แล้วครูเอล่ะจะแต่งอะไร
ครูเอเหรอ
พูดได้ดีนะ
แบบ
เก็บขยะเด้อ เอา นึกอ่อนตัวเองจะเป็นอะไร
นี่อะไร
คาบเลยแบบ
บริหารจัดการยังไงก็ได้ให้ได้กินทุกคน
โอ้
ทั้งโดมมาเหรอทั้งโดมเนี่ยนะ
ครูเอให้คืนไปเถอะ
พนักงาน300 กว่าคนเนี่ยนะ
ไม่นี่ไงนี่ไงค่ะอันนี้ไง
อ๋อ
น้ำกับลูกชิ้น เพราะว่า
โอ้ยขอบคุณหลายด้วยเอา
คนละบาทพอไหม
ไป
พออยู่คนละบาทอะได้คนละบาทพอดีอันนี้ไม่เกี่ยวกับแดนนะอันนี้เกี่ยวกับคุณครู เลี้ยงไปเพราะว่าตอนนี้ใช้หนี้หมดแล้ว
เออดีแล้วล่ะเบิดหนี้เบิดสิน
เออดี
จ้าถูกไม่อยู่สาวหน่อยเราได้ใส่หนี้
เลี้ยงตอนมาเออ ไปใช้หนี้ใช้สินหาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ก็ดีใจนำหั้นล่ะ ได้ใช้หนี้ใช้สินมาปีเดียวถือว่าปังมาก
บ่คิดพร้อมพี่น้องบ่
ๆดีแล้ว
ป๊าด
จำคำเลาไว้หั้นล่ะ บอสนั่น
เอาของเธอเหลือเท่าไหร่
เหลือ19,000
เอาโอนมาโลด
ยังไม่โอนเอาไป
พยายามเฮ็ดบุญให้หลายๆ
ไม่เอาตังค์โซดเอามาไม่เอาตังค์โซด ที่เจ็ดแต่เข้าไป
นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศในโดมมื้อแลงนี่คือว่าสีผู้ใด
สั่งน้ำไปกินแล้วแม่เอาโค้กแก้วหนึ่ง
เขาแต่งธีมหยังมาบอกร้านเนี่ย
เอาไอ้นี่
ฮะ
เขาแต่งธีมหยังมา
ไอ้
บิกินี่ไง
มันมีของครูสองคนอ่ะ
บิกินี่ชุดสีเขียวแม่เห็นไหมโอ้ใส่
เอาแฟกับโอเลี้ยงมาหรอ ถึง
ปกติหนูบ่ค่อยกินเลี้ยงจักเที่ยบอกซะเถอะ
กับ แล้วไปฮ่องกงเราต้องขออีกอย่างหนึ่งตั้งใจเอาไว้
จะ
ขอแค่อย่างหนึ่งเหรอ
ใช่
ให้ป๋อมแป๋มขึ้นไป
เธออยาก
บนเวทีพูดความในใจอยู่ว่าเออเป็นยังไง
วิวสิให้หนูบ่เอา
ให้ไปเว้าว่าให้ไปให้ ไปเว้าสู่คนฟัง
แต่มื้อวันเดี๋ยวหนูก็ให้อยู่ หนูประสบความสำเร็จแล้วนะหนูมาตั้งแต่วันแรก
อืม
หนู
แล้วมาอะไรถึง 20 ล้านเนี่ย
ได้เหมือน ไม่หนูไม่ได้คาดการณ์แบบนั้นหนูแค่แบบอยากให้ยายมาดูหนูเฉยๆ
<laughs> เออ แล้วเมื่อวานยายมาปะอันจริง
มาเวลามา
นั่นแหละเนาะ
อ๋อ
แล้วหอดวันนี้แล้ววันนี้จะปิ่นจักเทีย เอานั่งอยู่หันพ่อเราไปใช้ว่าได
<laughs>
เอาที่ไม่ได้ไปไหนคือ
เออใช่คือไปไหน
ไปไหนไม่ไหว
หล่อนต้องพูดว่าหล่อนประสบความสำเร็จไปแล้วหนึ่งขั้น
ไม่ได้ไงก็เลยต้องนั่ง
ใช่หนึ่งขั้น
หล่อนอย่าพูดอย่าเพิ่งแบบว่า
ประสบความแล้ว
ฉันประสบความสำเร็จไปแล้วนะอย่าเพิ่ง
เพราะมันยังไม่สำเร็จ
ถ้าเพราะมันยังไม่สำเร็จค่ะทุกคนต้องมีก้าวต่อต่อไป
เออ
อืม
ถ้าสมมติว่าวันนี้เธอได้มาลัย100,000 บาทแล้ววันหน้าเธอได้มาลัยแค่ 50,000ประสบความสำเร็จไหม
เออ
เออ
ไม่ค่ะ
เออ
เออเออ
ไม่รู้แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามัน หนูดีใจ
มันต้องประสบความสำเร็จเกิน
มันเกินเป้าที่
เออมันเกิน
เป้าอยู่แล้วทุกคนมันดีใจอยู่แล้วเพราะว่ามันเกินเป้าอยู่แล้วแต่เราต้องพูดว่า
คิดไว้เออ เออ
ประสบความสำเร็จไปแล้วหนึ่งขั้น
ขั้น
ถูกไหม
ถูกต้อง
ต้อง สาธุปีนา
พูดแม่ลูกสาวเจ้า
เปิด
พูนมา
ป้า
แล้วบิ๊กซีเซเว่นมาหาแม่ลูก
เอื้อนแม่เอื้อนดู
แม่ป๋อมแป๋มจะเอาอันไก่กระดูกไก่
นู่นเหรอ ขี่มอไซค์เหรอ
เอออันนั้นผมแปมก็เอากระดูกไก่
ตอนนี้นะกำลังชมสวนอยู่
อันนี้มันไม่ไปกับ
มาให้
กำลังชมสวนอยู่
เพื่อน มันก็ยังเล่นคนเดียวอยู่เหมือนเดิม
ไม่ไปไม่ได้ ไอ้ดำ
ขาอุ้ยขาดีขึ้นแล้วนี่
ดีขึ้นแล้วเขาดีขึ้นแล้ว
ขาดีขึ้นแล้ว
นะ
อ้าวหยาดเลย
ตกใจ
เอ้าบ่เศร้าเลยบ่แม่
หน้าเธอน่ากลัวเปล่ามันก็เลยดามมาแล้ว
ก็ ก็ค่อยๆรักษาไง
แม่มันไม่หายเลยใช่ไหม
นางบ่เศร้าดอกนางก็สิจังซี่แหละตลอด
แมน
ดามมามาหาแม่เร็ว
มาอยู่นี่บ่พ่อตาบอดกะครับ
ขอก่อน ขอ ทำท่าข
ขอหน่อยโอ้
อ เออลูกฉันทุกตัวก็ต้องเป๊ะค่ะ เลี้ยงอันบอกคนแล้วก็ต้องสอนหมาด้วยให้เป๊ะ
เลิศ
วันเนี้ย
กาแฟแล้วก็โอเลี้ยงนะจ๊ะ
แล้วโต๊ะพิเศษอยู่ไหนเจ๊พีมายัง
ใครอ่ะใครพิเศษ
อ้าวบิ๊กซีเซเว่นโลตัสไง
เอ้ยอีกแล้ว
ซีเจ
แม่อันนั้น
อ๋อ
หมูปิ้งมะขามหนึ่งโต๊ะพอดีเลย
หนึ่งโต๊ะต่างหากนะ
แล้วใครเป็นเจ้าภาพ
ก็นี่แหละป๋อมแป๋ม
แล้วใครจะป้อนอ่ะ
ไม่ต้องป้อนค่ะวางที่พื้นเลยค่ะ
เจ้าภาพโครงไก่อย่างละที่ค่ะ
เออ
ตัวนี้แพงหน่อยเด้
แม่มันกินไหมโครงไก่วันนั้น
กินทุกวันนี้ก็กิน
ป้าครูเอกินหมด
ก็ซื้อมาสับๆให้มันกินหมดแหละ
ไปได้มาไม่โดนตัวหนึ่งไส้บิเลียน
อ๋อขอบคุณค่ะ
ที่กาแฟอันของผู้เอผู้เลี้ยง
เดี๋ยวพี่ไปส่ง โอ้ยหก
ป้าบักขอผู้ใดนี่
ว่าสิเอามาให้บัวแต่เราสิได้กินบ่ได้กินบุญ
แฟนครู แฟนเอออันนี้แหละสดเอาแพ็ค
แม่ไม่ได้เอาบักคอเข้าตู้เย็น
ก็มากิน
เอาเหรอต้องเปลี่ยนใหม่แล้วลืมเมื่อคืนอ่ะไม่แต่ว่าผลไม้เข้านี่ไม่ได้นะเข้าประเทศเขาไม่ได้แล้วห้ามเอาผักผลไม้เข้าเลย
ทำไมไม่ให้เอาเข้าตู้เย็นเนาะ ใครจะแหกเอาไปอีบ้า
ไม่บางคนมีคนโทรมาถามเอาปลาร้าสับไปได้ไหม
พี่พ่อ
พี่ว่า
ทำ
ใช่
เอาไปได้แต่ต้องเอาใส่ถุงอะถุง กางเกงอะ
มัดไปอย่างเงี้ยนะ
ห่อไปเลยค่ะ
เครื่องร้อนก็แกะถึงปลาร้าแตก
ไม่แล้วเห็นบางคนเขาไป
ที่จริงไม่ต้องเอาไปก็ได้
ไม่เห็นบางคนเขาเอาไปทำไมมีน้ำจิ้มซีฟู้ดไปได้ทำไมเอานั้นไปได้เอานี้ไปได้
อ๋อเอาไปได้ต้องเป็นไกด์ไปอย่างเขาจะมีอย่างนี้เป็นไกด์ใช่ไหมมันจะมีกระเป๋าที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่า snack jack หมายถึงว่าของแบบกินเล่นพวกอะไรของบริษัททัวร์อย่างเงี้ย
มึงก็เอาไปสิ
ไปฮอด
อืม
ไปฮอดเมืองนอกเขาสิห่อปลาแดกไปยุติแล้วกลับมากินกันเลยตัว
เธอฉันไปอยู่นู่น อาทิตย์หนึ่งฉันไม่มีปลาร้ากินเลยแบบไม่ได้กินส้มตำเลยกินแต่ของที่แบบของฮ่องกง
ก็นั่นแหละ
มีแต่เป็ดมีแต่ห่านมีแต่
ตุน
อะไรอย่างเงี้ยเออ ตอนเช้าเนี่ยอาหารเช้าเราทุกวันจะเป็นติ่มซำ
หนูกินเป็ดไม่เป็นจริงๆนะ
อุ้ยที่นู่นไม่มีแล้วห่านย่างอร่อยมากเคยกินครั้งหนึ่งแล้วเธอจะติดใจ ร้านแบบนี้ แต่มาสามชิ้น
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
จานเนี้ยเท่าไหร่บ้านเรา
ไม่ทั้งโต๊ะน่ะโต๊ะละ20,000
เขาเรียกว่าอาหารเราเหลาหนูเคยกินไม่รู้อาหารเรา
เออ
แม่มันไม่อิ่มนะน่ะ
เหลาอ่ะ
ถ้าใส่ก็ได้ห่อของกี้ไปตะบาน
เออ
กี้เขาแล้วก็ห่อไปตะบานเขาดีมันต้องไปซื้อกินเลยปฏิปันนั้นนะ
โย เออ
น้ำมันป้า
มาแล้วคูเปอร์มาแล้ว
นี่เดี๋ยวจะให้ดูอาหารรายอาหาร
กระเป๋ามาแล้ว ป้าดไปถ่ายคลิปคือคนเมืองหลายเถอะวะ
อีอ้วนโอ้ยคูเปอร์อ้วนลูกแม
มีกูผู้เดียวเนาะ
่
อุ้ยทำไมหน้าเหมือนกันเลย
คือจึงนะเอ้า
แม่
เอาอ้วนเหรอ
เออเจมมีแต่คนพูดแบบนี้
เต้มึงก็ใส่บิเลียนเลยหูเลยไหม
ไปหาว่าเนาะแบบนั้นเนาะ
คืออีเปอร์
คือนิดเดียวนึง
อ้วนลูกแม่
อย่าเด้อเขาเดินไปทอดพระป่าอยู่ดิ
เออ
มีกระเทยไปอยู่สองนาง
ฉันก็ไปค่ะ ฉันไปค่ะฉันมีหลักฐานดูไหม
ทำไมไม่เห็น
แล้วไปตอนเขาถอดบัตรแล้ว
เอาเหรอ
อืม
เดินกันไปที่จน
เพราะฉันไปเอาไปมอบเงินให้ตามนาอะไรเงี้ยกัน
เออนั่นแหละ
อ่ะรู้เนี่ยไปส่งยาย ส่งฉะนั้นวันไปยาโซ
คือบอกว่าเอาซองไปซองหนึ่งก็คือว่า ตามนานับซองไม่ข่อยเรียนคือมี118คน
ได้ไปฝาก
นับมา118ซองไปหาแก่ยังเขาไปไทยเบิดแล้ว
ได้ไปฝากไว้สุภาพไปพ่วงหนึ่ง พี่น้องค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะเมื่อแรงมาลุ้นค่ะว่าใครจะแต่งธีมอะไรมาบ้างนะคะคือว่าพี่วัดสิจัดเต็มทำเมื่อแรง
จะติ่มกับล้อเบิ้งนี่แหละ
ถ้าคุณรอเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย
ไปติ่มว่าติ่มนี่ตอนนี้